ทำอะไรกินกันดี คนไทย การเมืองก็ วุ่นวาย การค้าก็ ซบเซา เงียบเหงา สวัสดีครับผม น้ำหมานนะครับ <coughs> เอ้ย ทำยังไงดี ทำยังไงดีประเทศไทย วุ่นวายกันเยอะ สวัสดีครับผมน้ำหมานะครับ หรือ Mr.แจ๊คหมาน <coughs> Mr. DIY แจ็คหมาน DIY นะครับ วันนี้มาลองเปิดไลฟ์ใน YouTube Short นะครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ สวัสดีครับผม Mr.แจ๊คหมาน DIY นะครับ ก็ผมอยู่ ที่จังหวัดประจวบครับ ลองเปิดไลฟ์สดดูนะครับใน YouTube Short ใน YouTube นะครับ ก็ ยังไม่เคยลองไลฟ์สดเลยนะในไลฟ์ในช่องของ YouTube นะครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ กับ Mr.แจ๊คหมาน DIY นะครับ กับงานไม้ DIY ทำไปบ่นไป <laughs> ช่วงนี้วุ่นวายเรื่องการเมืองการช่องนะ ไม่ว่าจะเป็นแรงงานพม่า ก็ยุ่งไปหมด ทีนี้คนทำงานรับเหมาก่อสร้าง คนที่เปิดโรงงานอะไรนี่ก็ได้รับผลกระทบจาก แรงงาน เพราะว่า เรายังต้องใช้แรงงาน พม่าอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทุกอย่างก็ต้องจัดระเบียบใช่ไหมครับ จัดระเบียบ ให้ทุกอย่างมันมีระเบียบ แต่ก็ต้องใช้เวลานาน แต่เรารอไม่ได้ เพราะว่า เราต้องทำมาหากินทุกวัน ประชาชน ไม่ได้มีเงินเดือนเหมือนนักการเมือง นักการเมืองก็มีเงินเดือนเป็นแสน แต่ เราประชาชนคนรากหญ้า ทำมาหากินก็ต้องใช้แรง โดยเฉพาะแรงงานพม่าเนี่ยจำเป็นจะต้อง ใช้ครับ ต้องใช้แรงงานพม่า แต่ตอนนี้เรื่องแรงงานพม่าเริ่ม แบบผลักดันแรงงานพม่ากลับประเทศ แรงงานพม่า ที่ไม่ได้ทำ MOU กับ แรงงาน ระหว่างพม่ากับไทย ก็ต้องมันรอไม่ได้ครับ รอไม่ได้ ตอนนี้ ทำไงทางรัฐบาล ก็ต้องมาแก้ไข นะครับ แก้ไขกันไป แล้วแก้เมื่อไหร่จะแก้ได้เนี่ย <coughs> งานก่อสร้างมันรอคนไม่ได้ ถ้าไม่มีแรงงานนี่ ทุกอย่างก็ มันเดินไม่ได้ครับ พองานเดินไม่ได้ก็ต้อง ทีนี้ต้องทำไงล่ะ ขาดรายได้ตอนนี้ ทำไงล่ะครับ ครอบครัวต้องกินต้องใช้ เราไม่ได้อยู่ <coughs> ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไร คนในเมืองก็จะมีค่าน้ำค่าไฟค่ากิน ผ่อนรถผ่อนบ้านอะไรเงี้ย ก็ รายจ่ายทั้งนั้นครับ รายจ่ายคงที่ แต่รายได้ ไม่แน่นอน อยู่ยังไงในประเทศไทย คนไม่มีเงินเก็บก็แย่เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ ลองมาเปิดไลฟ์ใน YouTube บ้างนะครับ ว่า มันจะเหมือนใน TikTok หรือเปล่าเนี่ย วันนี้ผมไม่ได้เปิดหน้านะครับ ผม Mr.แจ๊คหมาน DIY ครับ ตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องการทำงานแล้วครับ แรงงานไม่มี แรงงานไม่มีไม่ได้ ถ้ามีแรงงานก็ต้องแรงงานพม่านะครับ ไม่มีแรงงานพม่าเราจะทำงานได้ยังไง ก็ ต้องเรียกร้องรัฐบาลในเรื่องของ จัดระเบียบไวๆนะครับจัดระเบียบแรงงานพม่า ก็ต้องเข้าใจ เราก็เข้าใจว่าทุกอย่างมันต้องจัดระเบียบ นะ มันต้องจัดระเบียบ สวัสดีครับ คุณนิตยาครับ ขอ500ครับ <laughs> คนงานพม่าระดับแรงงานนี่ผมก็ จ้างอยู่500อยู่นะ แรงงานพม่า แต่ตอนนี้คือทางรัฐบาลเขาผลักดัน เขาจัดระเบียบ ก็แรงงานพม่าก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่ เพราะว่า มันมีแรงงานที่ไม่ได้ทำ MOU กับ ไม่ได้ทำ MOU กับ กรมแรงงานระหว่างประเทศ ก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แล้วเราจะรอไหวไหมเนี่ย ผู้รับเหมาก่อสร้าง จะรอไหวไหมเนี่ย สงสัยต้องไปแบกปูนเอง <laughs> ต้องไปแบกปูนเองแล้ว แล้วรัฐบาลก็ยังทำงานไม่ได้ ยังไม่ลงตัวเลยอะไรอะไรมันโอ้ย จะรอไหวไหมเนี่ยพี่น้องชาวไทยเรา สวัสดีคุณอ่านว่าอะไรนะฮะขอ500ปกติแล้วเราจะไปไลฟ์อยู่ใน TikTok แต่ว่ายังไม่เคยไลฟ์ในช่อง YouTube เลย ก็จะพยายามมาไลฟ์เรื่อยๆนะฮะเพราะว่า ก็ทำช่องไว้ก็ หลายเดือนหลายเป็นปีหลายปีแล้ว <laughs> ยังไม่เคยใช้บริการ การไลฟ์สด มีแต่โพสต์เรื่องการเมืองก็ เราก็ไม่รู้จะเชียร์ใครเลยนะตอนนี้งงไปหมด พอเราบอกว่าไอ้คนนั้นดีไอ้คนนี้ก็บอกไม่ดีตกลง ใครดีที่สุดเนี่ย นักการเมืองในประเทศไทยใครดีที่สุด <coughs> เพราะว่าเราบอกว่าไอ้คนนี้ดี คนนี้บอกไอ้คนเพื่อนอีกคนบอกว่า มันโกงมันไม่ดี ตกลงใครดีวะเนี่ย ลุงตู่ดีไหม เราบอกว่าไม่ดีเพื่อนบอกว่าดี หรือ งงไปหมดเลยเนี่ย ทั้งการเมืองทั้งแบบ ระบบสังคมอะไรมันเริ่มจะ ใช่ ทำงานก็เหนื่อยนะ เงินก็ไม่พอใช้ตาย คุณนิตยา ก็ต้องสู้ๆกันไปนะคนเราอะนะ ทำไงได้เกิดมาแล้วสู้กันจนตายนั่นแหละนะ การเมืองก็ไม่นิ่ง แรงงานก็ไม่มี สวัสดีครับคุณนิตยาครับสวัสดีครับ ทำไงดีพวกเราชาวไทย ต้องทำอะไรที่มันไม่ต้องใช้แรงงานอะนะ ต้องขายออนไลน์แล้ว